สวัสดีครับกลับมาพบกับ Perfume Cafe กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมมีน้ำหอมนะครับราคาเบาๆนะครับ ของบ้านพี่จีนเขานะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะผมไปได้สองตัวนี้มาจากตอนที่ผมดูเอ่อ TikTok ไปดู TikTok แล้วไปเจอคนเขาไลฟ์ไลฟ์ขายอยู่นะครับ เจอบ่อยมากเจอบ่อยมากจนรู้สึกว่าเฮ้ย ไหนลองลองซื้อมา test ดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมได้มาสองกลิ่นนะครับจากบ้าน Lancôme นะครับนี่ หลายๆคนนะครับที่เล่น TikTok นะก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาดูนะครับเพราะว่ามันไลฟ์บ่อยมากไลฟ์บางทีไลฟ์ทั้งวี่ทั้งวันนะครับผมก็เออโอ้โหแม่งขยันจริงๆว่ะ ก็เลยนะ อยากลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็เลยลองซื้อมา test ดูนะครับนะ ผมได้มาสองตัวนะครับเอ่อเดี๋ยวผมจะเล่าไอ้ตัวนี้ให้ฟังก่อน ตัวแรกนะครับตัวนี้มันมีชื่อว่า Lancôme Journey นะครับ Lancôme Journey ตัวนี้ กล่องมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับตัวนี้ขนาด ขนาดเท่าไหร่วะแล้วก็ ตัวนี้หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะหนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ตัวนี้ไม่ไม่มันไม่ได้บอกว่าเป็น อี ดี พี หรือเป็นอะไรนะตัวนี้หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ Made in China นะครับจากของพี่จีนเขานะครับตัวนี้นี่ ขวดมันนะครับนี่ ขวดมันทำดีไว้นี่นะครับขวดเป็นขวดแก้วแบบดู ดูไม่ไก่กาเออนี่นะครับ Lancôme Journey ตรงนี้เป็นป้ายแท็ก สวยดีนะ ดูไฮโซดีอ่ะเออ ผมได้ขวดนี้มาในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะเออคิดดูกัน ถือว่าราคาไม่เลวเลยนะสำหรับตัวนี้นะ Lancôme Journey ทีนี้นะครับเราลองมา test กันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองที่ผิวดูนะ แป๊บนึงนะสเปรย์มันอาจจะสเปรย์มันอาจจะงงๆหน่อยนะครับ นี่ เออการทำงานของขวดสเปรย์ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ทั่วไปนะครับดูแบบ ดูยังยังง่อยๆอยู่นิดนึงนะเออ กลิ่นเปิดออกมาโอ้โหผมรู้เลยตัวนี้ ตัวนี้คือโคลนของ เอ็ม เอฟ เค บี อาร์ ห้าสี่ศูนย์ แน่นอนนะครับกลิ่นไปสไตล์นั้นนะ เปิดมามีความหวานนิดเดียวตัวนี้จะหวานนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไปในทางกลิ่นของถุงมือยางเลยเออตัวนี้ ชัดมากครับเป็นกลิ่นถุงมือยางชัดมาก มีความหวานนิดๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ อืม กลิ่นถุงมือยางกลิ่นเหมือนน้ำตาลไม่ไหม้อะไรแบบเนี้ย อืม ก็ถือว่าไม่เลวนะ ไม่ถือว่าไม่เลวนะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยกับกลิ่นแบบเนี้ย อืม ไอเรื่องหอมอะผมว่ามันหอมอยู่แล้วแหละ มันกลิ่นมัน กลิ่นมันก็โอเคดีอะ เนี่ย เออ ผมลองใช้มา แต่พอสักพักหนึ่งมันจะเริ่มมีความหวานเริ่มมากขึ้นนะ เออ ตอนเปิดไม่หวานมาก จะเป็นถุงมือยางแบบล้วนๆมาก่อน แต่สักพักหนึ่งจะเริ่มมีความหวานขึ้นมา อืม โอ้โห กลิ่นก็ถือว่าดีนะ แล้วตัวเนี้ยผมลองใช้มาแล้วอ่ะ ผมว่าตัวนี้มันเหมาะกับยูนิเซ็กนะครับ ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้นะครับ แล้วก็ การทำงานของมันดี ดีเกินกว่าที่ผมคิดไว้ค่อนข้างเยอะเลยครับสำหรับตัวเนี้ย มันกระจายตัวดีได้ประมาณถึงสองชั่วโมงเลยนะ บนผิวผมอ่ะ เออ กระจายแบบอ่อนๆ สักพักหนึ่งเผลอหลับไปตื่นมา เอ้ย ยังได้กลิ่นอยู่อะไรเงี้ย กลิ่นรอบๆตัวนะครับ และเป็นกลิ่นที่คนรอบข้างชมบ่อยนะครับสำหรับตัวเนี้ย มีหลายคนเข้ามาถามผมนะ คนที่ร้านผม คนที่บริษัทผมนะ มันหอมแบบ คือหลายคนที่ได้กลิ่นก็คง ถ้าคนที่เล่นน้ำหอมก็คงแบบ เอ้ย พี่วันนี้ใช้ เอ็ม เอฟ เค เหรอ อะไรประมาณนี้แหละ แต่มันไม่ใช่นะ มันเป็นน้ำหอมจีนนะ Lancôme อ่ะ อืม สักพักความหวานเริ่ม เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเนี้ย การทำงานของผมนะ ตัวเนี้ย อยู่บนผิวผมนะ ห้าถึงหกชั่วโมงเลยนะ เออ ผมพูดอย่างนี้เลยนะ สำหรับน้ำหอมราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ไม่ คือกลิ่นมันอาจจะไม่ได้หรูหราหรือว่าซับซ้อนมีมิติอะไรแบบตัว เอ็ม เอฟ เค มากนะ แต่แบบ กับราคาเนี่ย สำหรับคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้มีสตางค์เยอะ แต่แบบอยากใช้น้ำหอมแบบที่มันคุ้มๆราคาไม่แพงอ่ะ ผมว่าตัวเนี้ยผมแนะนำนะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ การทำงานของมันอ่ะ แม่งดีดี ดีกว่าที่คิดไว้เยอะอ่ะ เออ ตอนแรกผมซื้อมาก็แค่แบบ ขำๆอ่ะ เออ คงเอาไว้แบบใช้ ชิลๆอะไรเงี้ย ฉีดห้องฉีดอะไรมากกว่า แต่พอมาได้ลองใช้แล้วอ่ะ มันดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะนะ ตัวเนี้ย ตัวนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ ใส่ทำงาน ใส่ไปเที่ยว เริ่มใช้ได้ตั้งแต่วัยแบบผมว่ามหาลัยขึ้นไปก็ใช้ได้แล้วตัวเนี้ย กลิ่นมันสะอาด กลิ่นมันหวาน มันสะอาด มันสดชื่น มันกลิ่นมันดูมีอะไรครับ แต่สำหรับตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบดูแพงมากนะ มันยังเป็น เอ็ม เอฟ เค ในเวอร์ชั่นแบบ เวอร์ชันเริ่มต้นนะ เออ เอ็ม เอฟ เค บี อาร์ ห้าสี่ศูนย์ เวอร์ชันเริ่มต้น เออ อย่างนี้ดีกว่า แบบลองหัดใช้น้ำหอมเด็กๆ เด็กมัธยมอะไรเงี้ย แบบมัธยมปลายเริ่มแบบ เออ อยากจะลองใช้น้ำหอมไง ผมว่าตัวนี้โอเคนะ แล้วถ้าอีกหน่อยทำงานมีตังค์ค่อยเก็บไว้ไปเล่น ห้าสี่ศูนย์ ก็ได้ แต่ตอนนี้เริ่มใช้ตัวนี้ก่อนได้นะ สำหรับ สำหรับผมนะ อืม กลิ่นโอเคครับตัวนี้ ถ้าจะให้คะแนนนะ ผมให้ แปดจุดห้า อะไรตัวเนี้ย ถือว่ามันกลิ่นมันทำงานได้ดีอ่ะ เออ อยู่กับผม หก ชั่วโมงในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นี่แม่ง โอ้ยผมว่าคุ้มนะ สมมติใส่ไปทำงาน สิบโมงเช้ากลับบ้าน ห้าโมงเย็นเนี่ย ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วนะ เออ แต่ผมก็จะใช้ชอบใส่ช่วงนี้ชอบเล่นฟิตเนสใช่ไหมผมก็จะใช้พวกนี้ไปเล่นฟิตเนสมันราคาไม่แพงอ่ะ มันอยู่ได้แบบ สามห้าหกชั่วโมงนี่สบายเลยครับนะ สบายมากครับตัวนี้เอาไป แปดจุดห้า นะครับ ผมให้ แปดจุดห้า เพราะเรื่องความคุ้มค่านี่แหละ ผมว่ามัน กับราคาเนี้ยนะ ตัวต่อไปนะครับที่ผมซื้อมา test นะครับ ของบ้าน Lancôme เหมือนกัน ดูกล่องดิ นี่กล่องโคตรไฮโซ <laughs> นี่นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Blue Discovery นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Blue Decency นะ Blue Decency เออ นี่กล่องมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดออกมา นี่ มันก็จะมีขวดอยู่นี้ นี่ ขวดแม่งโคตรไฮโซเลยตัวนี้ ดูดิ ตัวนี้ได้มาเหมือนกันครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อคู่กันมันก็มีส่วนลดอะไรอีกนะ ลองไปลองไปดูได้นะใน Official ของเขานะ นี่นะครับ Blue Decency นะ นี่ ขวดมันไม่ ขวดมันแบบเฮียขวดมันไม่ธรรมดาไอ้ยังน้ำหอมราคาเนี้ย แท็กป้ายแม่งติดดีกว่าน้ำหอมแบรนด์ไทยหลายๆตัวเลยผมว่านะนี่นะ ติดแบบเนี้ยบเลยอ่ะเนี่ย เออ Blue Decency นะครับ จากของพี่จีนกันนะ ตัวนี้ Made in China นะ เออ เจ๋งดีว่ะ ขวดมันน่า ขวดมันดูมีน้ำหนักอะตัวนี้ตั้งโชว์ ผมว่าสวยนะ ตั้งโชว์ที่ตู้อ่ะ เออ ใครมันจะไปคิดว่าว่าน้ำหอมขวดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย เออ นี่ ทีนี้เราลองมา test กลิ่นกันดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้นะ อืม หัวสเปรย์ตัวนี้ดีกว่าตัวเมื่อกี้นะผมว่า กลิ่นเปิดออกมานะครับ มีความเป็น เหมือนดอกไม้อะเหมือนดอก เหมือนดอกไอเหมือนพวกเนโรลิอะไรพวกเนี้ยเออ มีกลิ่นของมะกรูดนะครับเบอร์กามอตมีกลิ่นของ เลมอนนะเออเหมือนมะนาวเปรี้ยวๆ สดชื่นมากครับ ตัวนี้สดชื่นมากเลย อืม ถือว่าดีนะทำออกมาดีนะกลิ่นเปิดออกมาใช้ได้สะอาดสดชื่นดีนะครับ ตัวนี้ อืม สักพักหนึ่งจะเริ่มมีกลิ่นของดอกไอริสนะครับ ดอกไอริสเหมือนมะลิอ่ะเออ เหมือนดอกไอริสผสมมะลิ อืม พวกดอกไม้อ่ะเออพวกดอกไม้แบบกลิ่นหวานหวานอ่อนๆอ่ะเออ ประมาณนี้นะครับนะ ตัวนี้ ดูขวดมันเนี่ยโห นี่นี่สองร้อยเก้าสิบเก้าจริงเหรอวะ นี่ขายแบบเอาอะไรเนี่ยผมอยากรู้นะ หอมนะครับตัวนี้หอมแต่จีนเขาอย่างว่าเขาเขาเป็นประเทศที่ผลิตสินค้าได้ราคาแบบ ราคาต่ำมากนะครับแล้วก็ ถ้าเรื่องผมว่าอีกหน่อยเขาอาจจะมีบทบาทในแวดวงน้ำหอมมากขึ้นก็ได้นะครับสำหรับประเทศจีนนะ ตัวนี้นะครับ กลิ่นก็คือกลิ่นสายสดชื่นแหละเป็นดอกไม้เป็นมะนาวพวกนี้กลิ่นแบบ fruity อ่อนๆไม่ได้แบบจ๋ามากนะกลิ่นแบบสดชื่นแนวมะนาวแนวมะกรูดเบอร์กามอตอะไรพวกนี้ สักพักก็จะเป็นกลิ่นของดอกไม้อ่อนๆนะครับดอกไม้ดอกมะลิอะไรพวกนี้ ตัวนี้นะครับผมให้ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับแล้วก็ตัวนี้ เหมาะกับการไปเล่นฟิตเนสมากนะครับผมบอกเลยตัวนี้มันอยู่กับ มันกระจายอยู่ได้ไม่นานหรอกประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ ไม่เกินชั่วโมงนะครับกลิ่นก็จะเริ่มซาลงไปแล้ว แล้วก็จะอยู่กับผิวได้ประมาณสาม สามชั่วโมงอ่ะเต็มที่สามชั่วโมงเออตัวนี้ผมจะชอบเอาไว้ฟิตเนสเหมือนกันตัวนี้ชอบไว้ฟิตเนสเพราะว่ากลิ่นมันไม่ มันไม่กระจายมากเออกลิ่นมันกระจายรอบๆอ่อนๆนะครับแล้วก็ พอเวลามันโดนเหงื่อแล้วมันผมรู้สึกมันไม่เหม็นเปรี้ยวอ่ะเออ มันผมว่าตัวเนี้ย คือตัวเนี้ยผมซื้อมากะไว้แล้วว่าจะเอาไว้ใช้เล่นฟิตเนสอย่างเดียวนะตัวเนี้ยเออ ผมว่านะตัวเนี้ยใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้ครับน้ำหอมราคานี้กับกลิ่นแบบนี้นะเด็กมัธยมก็เริ่มใช้ได้ละเออ ไม่ต้องหอมแบบฟุ้งมากลองเริ่มเริ่มใช้ดูอะไรเงี้ยเออแบบ เริ่มอยากหล่ออยากเท่อะไรเงี้ยลองใช้ตัวนี้นะ จนถึงขั้นทำงานก็ใช้ได้นะครับฉีดแบบ ชิลๆตอนเช้าไม่อยากคืออยากได้กลิ่นแค่ตัวเองอะไรเงี้ยผมว่าเหมาะนะเออ หรือว่าถ้าอยากจะให้มันฟุ้งอาจจะอัดสเปรย์ไปหน่อยแล้วก็ไปเติมระหว่างวันนะครับนะสำหรับไอ้ตัวนี้มันอยู่ได้ประมาณสามชั่วโมงแหละ ไม่มากไปกว่านี้ ผมว่าตัวนี้เหมาะกับการที่เราจะไปไหนระยะสั้นน่ะไปเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยไปเดินบิ๊กซีกินข้าวง่ายๆ คิดว่าจะออกจากบ้านไม่เกิน สามสี่ ชั่วโมงอ่ะตัวนี้เหมาะนะ กลิ่นสะอาดกลิ่นสดชื่นนี่ ตัวนี้ถ้าให้คะแนนนะครับผมให้ไป ไปประมาณ เจ็ดจุดห้า ก็แล้วกันตัวเนี้ยเออ ไม่ไม่ได้ว้าวแบบไม่ได้ว้าวเวอร์เออแต่กลิ่นก็ ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ กับการทำงานของมันน่ะ ผมให้ประมาณ เจ็ดจุดห้า แหละถือว่าคุ้มอ่ะเน้นความคุ้มค่าเน้นสำหรับคนที่เริ่มใช้น้ำหอมเริ่มจากเด็กๆที่อยากเริ่มใช้น้ำหอมอ่ะผมว่ามันโอเคนะราคาแค่เนี้ย ฉีดอัดเข้าไปหน่อยก็ได้ถ้าใครแบบอยากให้มันอยู่ฟุ้งนานๆอัดเข้าไปที่เสื้อไปเยอะๆได้เพราะว่ามันแค่สองร้อยเก้าสิบเก้ามันไม่เปลืองไงแต่ผมใช้ตัวนี้เล่นฟิตเนสบ่อย เพราะว่ามันผมว่ามันเหมาะอ่ะเออตัวนี้เป็นน้ำหอมสำหรับฟิตเนสได้เลยสำหรับใครที่เล่นใครออกกำลังกายในยิมอ่ะผมแนะนำตัวนี้นะเออ นี่แหละครับสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับน้ำหอมจากบ้าน Lancôme นะ ถือว่าเป็นน้ำหอมทางเลือกอีกอันหนึ่งสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดนะหรือว่าแบบเพิ่งเล่นน้ำหอมเด็กๆที่อยากเริ่มเล่นน้ำหอมอ่ะผมก็แนะนำนะไอ้สองตัวเนี้ย ลองไปซื้อหามาใช้กันดูได้นะครับตาม Shopee ตาม Facebook อ่ะน่าจะมีอยู่แล้วแหละสำหรับสองตัวนี้นะในราคาแค่สองร้อยเก้าสิบเก้านะขวดละสองร้อยเก้าสิบเก้าตัวนี้กลิ่นไปทางตัวนี้นะตัว Journey กลิ่นจะไปทางพวก เอ็ม เอฟ เค บี อาร์ ห้าสี่ศูนย์ อยู่กับผิวได้ประมาณหกชั่วโมงติดทนพอสมควรสำหรับตัวนี้กับราคาคุ้มมาก ไอตัวนี้เป็นสายสดชื่นนะครับเลมอนมะกรูดมะนาว กลางๆท้ายๆจะเป็นพวกดอกไม้อ่อนๆนะครับหวานๆอ่อนๆเหมาะกับการเล่นฟิตเนสมากตัวนี้นะนี่นะครับสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ผมก็ยังเสียงอะไรก็ยังไม่ค่อยโอเคนะครับโควิดรอบนี้เป็น ผมเป็นน่าจะเป็นลองโควิดในระยะยาวเลยครับมัน <coughs> ยังเหนื่อยอยู่นะครับนี่ขนาดนี่แค่พูดไม่กี่นาทีผมเหนื่อยมากเลยนะตอนนี้ หายใจก็หายใจก็ลำบากเสียงอะไรก็ไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ย ขอให้หายเร็วๆด้วยเถิดนะสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไว้เจอกันตอนหน้าเดี๋ยวผมจะหาน้ำหอมดีๆราคาไม่แพงมาเล่าให้ฟังนะครับเนาะสำหรับตอนนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ